เป็นไอ้5ตอนลงทีนึงนะคือแบบไฟล์มันใหญ่เกินไปผม เอาตรงๆวันนี้ก็ว่างแหละมานั่งอ่านให้ทุกคนฟังอยู่นะไม่รู้จะได้กี่ตอนนะแต่ก็ว่างจริงนะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตอนนะอาจจะถึง40ตอน50ตอนก็แล้วแต่นะถ้ามันว่างอย่างนี้นะคือว่างทั้งวันเลยนะ โอเคมาไม่รู้ว่าจะได้กี่ตอนนะแต่ว่าผมจะลงให้ ทยอยลงนะทยอยลงแต่ถ้าลงทีเดียวก็ไม่ไหวนะมันเยอะนะมันเยอะมันใช้เวลามากผมจะทยอยลง <laughs> อ่านมาตั้ง10กว่าตอนแล้วแม่งเพิ่งจะมาบอกขออภัยจริงๆแต่ก็พยายามจะลงให้เรื่อยๆนะผมจะลงให้วันละ5หรือ10นะคืออันนี้ผมอัดมาแล้วแหละคือว่างนะวันนี้ว่างทั้งวันเลยคือแบบนั่งอ่านคนเดียวแบบสนุกเพลินเลยอ่ะ มา เฉพาะเรื่องนี้นะเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง คือผมชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษนะแต่บางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ผมก็ชอบเรื่องนี้นะคือแบบมันนางเอกมันแบบเสลอเสลอดีอ่ะ โอเคมา ต่อตอนที่116กันเลยนะครับ หลานหยางเจ้าเป็นยังไงบ้าง16ใช่ไหมโอเคถึงแล้วท่านพ่อ อย่าขยับเจ้าบาดเจ็บอยู่มิใช่หรือยังจะมาห่วงพิธีรีตองอะไรอีกเล่า พะยะค่ะ <coughs> ขอพระทัยท่านพ่อ ฝ่าบาทกระหม่อมขอตรวจชีพจรหน่อยพะยะค่ะ ฝ่าบาทชีพจรขององค์รัชทายาทสม่ำเสมอดีทรงปลอดภัยดีแล้วพะยะค่ะดี ข้าจะตอบแทนน้ำใจเจ้าเอง เป็น พระคุณอย่างยิ่งฝ่าบาท มีหมอจำนวนไม่น้อยเลยที่โดนกุดหัวเพราะรักษาองค์รัชทายาทไม่หายโชคดียิ่งนักที่ข้ารอดตัวไปได้ ขอบคุณเทวดาทั้งหลาย ท่านพ่อข้ากลับมาที่นี่ได้อย่างไร กูหนิงเป็น <coughs> คนเล่ารายงาน <coughs> เป็นคนรายงานเหล่าทหารที่ประจำการอยู่แถบชายเมือง หากไม่ใช่เพราะเขาข้าเกรงว่าเจ้าอาจจะถูกพวกนักฆ่าปลิดชีพไปเสียแล้ว แล้วอูชินล่ะท่านพ่อนางอยู่กับข้าด้วยตอนนี้นางเป็นอย่างไรบ้าง กูหนิงพาแต่เจ้ากลับมาเพียงผู้เดียวเท่านั้นหาได้พาหญิงอื่นมาด้วย อูชินไม่ได้กลับมาอย่างนั้นหรือ สีหน้าเจ้าแลดูซีดเซียวนักนะพักผ่อนเถิด เราไปกันได้ <clears throat> แล้วพะยะค่ะฝ่าบาทตราบใดที่องค์รัชทายาทพักผ่อนอย่างเพียงพออีกไม่เกิน10 วันก็คงกลับมาแข็งแรงดีอีกครั้งแล้วพะยะค่ะ ข้าหวังให้เป็นเช่นนั้น ฝ่าบาททรงอย่าออกไปเลยพะยะค่ะแผลยังไม่หายดีเลย อูชินยังติดอยู่ในป่านั่นข้าต้องรีบไปตามหานางกลับมาโอเคโอ้โห โอเคมาไปต่อในตอนที่117กันเลยนะครับ17กันเลยนะครับฝ่าบาทกระหม่อมค้นหาบริเวณนี้ จนทั่วทั้ง <coughs> ทุกแห่งหนแล้วแต่ก็ไม่พบ คุณหญิงจู่เลยพะยะค่ะ นี่ข้าหลับไปนานเท่าไหร่แล้ว15 วันพะยะค่ะ นางได้กลับไปที่คฤหาสน์จูหรือเปล่า จูสงฮานก็กำลัง จูหงซานก็กำลังตามหานางอยู่เหมือนกันพะยะค่ะ ทว่ายังไม่มีข่าวดีเลย หญิงสาวตัวเล็กๆคนเดียวต้องติดอยู่ในป่าแบบนี้ นางจะรู้สึกสิ้นหวังแค่ไหนกัน คุณผู้หญิงจูมีไหวพริบที่ดีอย่างไรเสียนางก็คงหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง ฝ่าบาทกลับไปรอนางที่ตำหนักเถิดพะยะค่ะ นี่มันเลือดนี่ ใช่แล้วพะยะค่ะ น่าแปลกเหมือนกันที่รอยเลือดลากยาวกลับไปยังบริเวณที่พวกเราสู้กันกับนักฆ่าพวกนั้นทันที พวกนั้นทีแรก ต้องเป็นอู่ชินแน่ๆ และนางก็คงจะได้รับบาดเจ็บด้วย กูหนิงเร่งพยายาม <coughs> ขยายพื้นที่ตามหาเร็วเข้า ค้นหาทั่วทั้งภูเขานี่เลย หากจำเป็นข้าจะต้องตามหานางให้พบให้ได้ และเจ้าจะต้องตายหากนางไม่พบ เข้าใจหรือไม่พะยะค่ะฝ่าบาท ตำหนักองค์ชายเหลียนเชียงไร้ประโยชน์จริงๆ ขออภัยให้ข้าด้วยฝ่าบาท ข้าจะส่งกองกำลังทหารออกตามหานางเพิ่มเอง งั้นก็ไปสิ อย่าได้เสนอหน้ากลับมาอีก หากเจ้ายังตามหานางไม่เจอพะยะค่ะ ไอ้สวะเอ้ย ไม่มีตามองหรือไง ประทานโทษพะยะค่ะ ท่านพี่เหลียนเชียงเพคะ เจ้ามาทำอะไรที่นี่หรือหนิงอัน โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ 117นำไปต่อกันในตอนที่ 118 เลย ที่ 119 กันเลยนะครับ ถ้ามีเสียงลมขออภัยจริงๆนะครับ ผมมาอยู่หน้าพัดลมเพราะว่าตอนนี้เครื่องร้อนมากนะ ถ้ามีลมขออภัยจริงๆนะ โอเค ตอนที่ 119 ฮ่องเต้ฝ่าบาทช่วงนี้พระองค์ทรงดูแลพักผ่อนน้อยพะยะค่ะ ให้ข้าไปตามหมอมาให้ไม่ต้อง ข้าได้ยินมาว่าองค์ชายทั้งหลายต่างก็มัวแต่ยุ่งวุ่นวายอยู่กับผู้หญิงนางนั้น แม้แต่องค์หญิงหนิงอันก็เป็นไปด้วยกับเขา บอกข้ามาสิว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ คืออย่างนี้พะยะค่ะฝ่าบาท นางมีชื่อว่าจูอูชิน ลูกสาวคนที่สี่ของตระกูลจูโว นางอาศัยอยู่ในตำหนักขององค์รัชทายาทมาได้สักพักหนึ่งแล้ว อูชิน นางเองสินะ หนิงอันบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเข้ามาทำงานซักผ้าที่ตำหนักของเหลียนเชียงด้วยไม่ใช่หรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ลูกชายของข้าแต่ละคนจ้องแต่จะแข่งขันกันอยู่เรื่อย แต่มาตอนนี้ต้องทำเพื่อผู้หญิงคนนั้นกลับสามัคคีปรองดองกันได้ แต่ <coughs> เป็นเช่นนั้นพะยะค่ะ แม้แต่องค์ชายซุนจุนยังร่วมค้นหานางด้วยเลย เป็นเรื่องที่ดี <coughs> เป็นเรื่องที่เกิด <coughs> ขึ้นได้ยากจริงจริงๆพะยะค่ะ ข้าสงสัยในตัวนางยิ่งนัก มีใครพบนางบ้างหรือยัง ยังเลยพะยะค่ะ นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว เกรงว่าจะกลายเป็นข่าวร้ายเสียแทน <coughs> นี่สิ อมิตอะไรเนี่ย อมิตพุทธอารามหลวง โอเค อ่านผิดขออภัยนะ อมิตพุทธ หลวงพ่อนางฟื้นแล้ว ขออำนาจคุณพระคุ้มครองนางด้วยเถิด ฉันอยู่ที่ไหนกันละเนี่ย เรามาที่นี่ข้ามเวลาอีกแล้วหรือ โอ้โห สภาพ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว มึงโดนแทงแผลเดียวนะ เฮ้ย ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่ 119 นะ ไปต่อในตอนที่ 120 กันเลยนะ 10 กันเลยนะครับ อามิตพุทธ อาตมาเชื่อว่า ชื่อว่าเจียงคง โยมรอดพ้นจากช่วงเวลาอันตรายมาได้ ตอนนี้โยมปลอดภัยดี ก่อนหน้านี้เราเกือบตายเลยงั้นหรือ ใช่จริงๆ จริงด้วยสิ ตอนนั้นเรา ท่านเจ้าอาวาสคะ บอกฉันทีได้ไหมว่าตอนนี้ปีอะไรแล้ว ปีที่ 48 แห่งราชวงศ์หนิง ก็ยังดีที่เราไม่ได้ข้ามเวลาไปยุคสมัยอื่นแทนนะ แล้วข้ามาที่นี่ได้ยังไงคะ วันนั้นข้าได้ <coughs> ออกไป ได้ไปออกกำลังกายกับพระจำม่ำรูปหนึ่งมา แล้วบังเอิญเห็นเจ้านอนจมกองเลือดอยู่ ก็เลยพาเจ้ามาที่นี่และรักษาจนหายดี แล้วเสื้อผ้าของข้านี่ก็พวกเราวันให้โยมนักแสวงบุญที่เป็นสีกาช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เจ้านะ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะ เราพระสงฆ์ที่สุภาพมากมากเลยทีเดียว ไม่เหมือนกับไอ้โรคจิตบางคน หือ ข้าจำได้ว่าข้ามีแผลที่หน้าอกอย่างเดียวนี่ แล้วขาข้าเป็นอะไรไปหรือ คือว่าพระเจ้าม่ำมีปัญหาในตอนที่แบกเจ้าขึ้นมาน่ะ มาด้วยนิดหน่อย ก็เลยบังเอิญทำให้เจ้ากลิ้ง <laughs> คลุนคลุดลงไปน่ะ ไอ้บ้าเอ้ย พระอ้วนนั่นอยู่ไหน ข้าไม่ปล่อยเขาไว้แน่ ฮ่าฮ่า แผลเจ้ายังไม่หายดีเลยนะ อย่าขยับสิ ไม่งั้นเงินบำรุงทั้งเดือนของพวกเราจะเสียหายเปล่านะ นี่ข้าหลับไปเป็นเดือนแล้วหรือ ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้ท่านพาข้ามาเห็นคนอื่นๆบ้างไหม ก็มีแต่เจ้าคนเดียวที่นอนเจ็บเหมือนคนใกล้ตายอยู่นะ ใช้คำพูดให้มันลื่นหูกว่านี้ไม่ได้หน่อยหรือไงกันเล่า ตอนนี้หยานหยานคงเป็นยังไงบ้างนะ เขาดีกับฉันถึงขนาดนี้ ฉันไม่ควรจะวิ่งหนีเขามาเลย ถ้าเขาตายขึ้นมาฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย ข้าว่าหัวนางก็ไม่ได้กระแทกอะไรนี่นั่น หรือว่าเจ้าอาจจะไม่เห็นก็เป็นไปได้ เราปล่อยให้นางพักผ่อนต่อดีกว่า โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ 20 นะครับ เอ้ย 120 ไปต่อในตอนที่ 121 กันเลยนะ